กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงผู้หญิงส่วนใหญ่ insight ลึกๆในใจคือหมายความว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องของการล้างหน้าหรือคำว่าการเตรียมผิวมากน้อยแค่ไหนครับคุณอ้อม
ค่ะ สาวๆหลายๆคนแน่นอนจะต้องรู้จักการล้างหน้าอยู่แล้วแต่ล้างหน้าให้สะอาดล้ำลึกเนี่ย
ครับ อืม
เป็นยังไงเนี่ยสำหรับคนที่แต่งหน้าก็จะไม่ค่อยรู้นะ
ครับ
จากที่สอบถามมาก็คือ
ครับ
บางคนเนี่ยใช้โฟมอย่างเดียวจบ
ครับ
บางคนอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์เช็ดครีมล้างหน้าอะไรอย่างนี้ก็รู้นะคะแต่สำหรับคนที่แต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้แล้วก็รู้ถึงวิธีการล้างและเตรียมผิวอยู่แล้ว
อืม ครับ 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 อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ล้างหน้าเขาล้างกันทุกคนแต่การเตรียมผิวเนี่ยหลายๆคนเริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้วว่าก่อนที่จะทาครีมบำรุงใดๆเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมผิวให้ให้พร้อมนี่วิธีการนำเสนอการเล่าเรื่องเปิดฉากสร้างบทสนทนายังไงคุยกันยังไงมันถึงมาที่เรื่องเอ่อล้างหน้ามาถึงเรื่องการเตรียมผิวได้ฮะ
ค่ะ ใช่ อืมก็คือฉากเปิดการสนทนาเนี่ยเราก็อาจจะคุยในเรื่องของการแต่งหน้า
อ่า ครับ
อ่าว่าอ๋อเอ่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแต่งหน้าอะไรยังไงแล้วเราก็จะถามไปถึงว่าแล้วน้องใช้อะไรล้างหน้า
ครับ
อ่าแล้วบางคนเนี่ยเราสังเกตเรารู้เลยว่าเขาเป็นสิวซึ่งเกิดจากการล้างหน้าไม่สะอาด
ครับ
อย่างนี้เราก็จะทักว่าน้องใช้ล้างหน้าแบบไหนเนี่ยเล่าให้พี่ฟังซิ
ครับ
ว่าใช้อะไรล้างอยู่
ครับ
อ่าเขาก็จะเล่าว่าตอนนี้เขาล้างหน้าอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเขาล้างหน้าไม่สะอาดเราสามารถที่จะแนะนำเขาได้เลยว่า
อืม ครับ
เนี่ยพี่นะแต่ก่อนพี่ก็เป็น
ครับ
อ่าแต่ก่อนพี่สิวขึ้นเป็นอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้เลยแต่เมื่อพี่มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ล้างหน้า Deep Cleansing Oil อย่างนี้แล้วก็การเตรียมผิวรับครีมบำรุงต่างๆพวกนี้
ครับ
Essence เนี่ยทำให้ผิวสุขภาพพี่เนี่ยดีขึ้นซึ่งแต่ก่อนน้องๆเขาจะรู้ว่าผิวว่ามันเป็นผิวที่แพ้ง่าย
ครับ
ผดผื่นขึ้นเกิดจากการล้างหน้าไม่สะอาดเหมือนกัน
อ่า
แล้ววันหนึ่งเนี่ยผิวหน้าเราดีขึ้น
ครับ
เขาก็จะถามกลับมาเราก็จะเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยวิธีการใช้นะพี่ใช้อย่างนี้นะแล้วมันดีขึ้นหายจริงๆ
ครับ อืม
อืมแล้วก็แนะนำให้น้องใช้อืมคือน้องอยากหายอยู่แล้วจากการเป็นสิวจากการล้างหน้าไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แปลว่าเราก็ชวนคุยเรื่องของการใช้ชีวิตสไตล์ผู้หญิงแต่งหน้าไหมแต่เมื่อใครก็ตามที่แต่งหน้าเอาแล้วแต่งหน้าแล้วล้างหน้าด้วยตัวไหนเคยสังเกตไหมว่าการล้างหน้าไม่สะอาดก่อให้เกิดสาเหตุอะไรบ้าง
อืม ค่ะแต่งหน้ามา ล้างหน้ายังไง อืม อืม
นั่นก็คือว่าด้วยเรื่องตัวล้างหน้า
ใช่
อ่ะและการเล่าเรื่องการเตรียมผิวผลิตภัณฑ์ Essence ตัวนี้ Hydro Crystal เนี่ยที่เป็น
ค่ะ
Essence ตัวนี้เล่ายังไงให้น่าสนใจพูดยังไงที่สามารถปิดการขายได้
อืมก็จะเล่าว่าน้องสังเกตไหมหลังจากล้างหน้าเนี่ย
ครับ
เวลาเราทาครีมอะไรลงไปก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมันเกลี่ยยาก
ครับ
อืมบางที ถ้าเราอยากจะได้ประสิทธิภาพของครีมบำรุงตัวนั้นเนี่ยมันมีวิธีที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเปิดรับ
อือฮึ ครับ ครับ
อืมและจะทำให้ความชุ่มชื้นของของตัวครีมนั้นที่จะมอบให้เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราดูแลในเรื่องของการเปิดผิวไว้รอ
ครับ
รับเครื่องสำอางพวกนี้เนี่ยประสิทธิภาพและความชุ่มชื้นกับหน้าน้องเนี่ยจะดีขึ้นอ่าแล้วเราก็เล่าไปว่าเนี่ยมันมีตัวนี้นะช่วย
อืม ครับต้องเล่าส่วนผสมพิเศษด้วยไหม
อ่าฮะ ใช่เล่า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 นิดนึงเล่านิดนึงว่าเนี่ยมันมีนาโนโกนะอ่ามันเป็นทองคำที่จะไปสมานผิวของเรา
ครับ อะฮะ ครับ ครับ เรามีคำถามที่เราเจอบ่อยๆไหมในชีวิตลูกค้าที่ถามเราเขาถามอะไรเรา
อือฮึ อ่าเขาจะถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมเนี่ยส่วนใหญ่อะสาวๆเออจะเยอะเลยจำเป็นต้องใช้ไหม
เออจะเยอะเลย ครับ แปลว่าไม่ได้ถามเรื่องดีไม่ดีแต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
วิธีการปิดการขายที่ได้ผลที่สุด
อือฮึ
มีคำแนะนำท่านผู้ชมไหมครับ เกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะเอาไปทำการตลาดดูบ้าง การปิดการขายเนี่ยเราปิดยังไง และเราไปนำเสนอกับลูกค้ากลุ่มไหนครับ
อืม ค่ะนำเสนอกับลูกค้ากลุ่มไหนก็จะเป็นสาวๆเนี่ยแหละค่ะที่มีการแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดการขายเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ อา
สาธิตได้นะคะตัวนี้สาธิตได้โดยที่เราเอ่อเทลง
ครับ ครับ
ในฝ่ามือนะคะแล้วก็ใส่ตรงหลังมือ
ครับ
นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าผิวที่ใช้ Essence เนี่ยที่โดนการซับ Essence ไปแล้วกับอีกข้างที่ไม่ได้รับการซับด้วย Essence หรือเช็ดเนี่ย
ครับ
มันต่างกันความชุ่มชื้นมันต่างกันแล้วเราก็จะลงครีมให้เขาดูว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าผิวที่แห้งๆอย่างเงี้ยเราทาครีมไปเนี่ยมันจะเหมือนครีมยังลอยอยู่บนใบหน้า
อืม อามันกองกองอยู่
ใช่ใช่ค่ะแล้วกับการซับหรือเช็ดด้วย
ครับ
Essence เนี่ยแล้วเราลงผิวลงบริเวณบำรุงผิวเนี่ย
การซึมของครีมต่างกัน
มันต่างกันแล้วก็ความเบาหน้านะความเหนียวเหนอะหนะมันจะไม่เกิดขึ้นเลย
อืม ครับ
อืม
ดังนั้นการมีตัวอย่างผลิตภัณฑ์ การไปทดลองให้เขาได้เห็น ได้ดมกลิ่น
ค่ะ
หรือได้ลองสัมผัสเทส สามารถปิดการขายได้
บางคนเนี่ยแค่ดมกลิ่นก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วยิ่งได้สัมผัสแล้วแล้วรู้ถึงคุณสมบัติของมันมีส่วนผสมของมันเนี่ย
ครับ ครับ
ตัดสินใจซื้อเลยแล้วก็เท่าที่แนะนำนะคะเขาจะรู้สึกดีขึ้นมาแล้วก็จะซื้อซ้ำตลอดเลยอืม
ครับ ครับ นั่นก็เป็น เป็นหลักการอย่างหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ลองได้สัมผัสนะครับ ก็จะกระตุ้นความรู้สึกให้อยากจะใช้ขึ้นมาทันที
ใช่
มีวิธีการเชื่อมโยงไปยังผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของ Giffarine ยังไงบ้าง สองรายการ
อือฮึ
สาม รายการนี้
ค่ะก็อย่างเช่นเออบอก ผู้มุ่งหวังเราไปลูกค้าเราไปว่าถ้าเราใช้ตัว Essence แล้วนะ
ครับ
ตัวที่จะตามมาเนี่ยครีมบำรุงต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
astaxanthin นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเขาดีขึ้นเราก็โยงไปถึงตัวที่บำรุงต่อไป
ครับ ครับ อืม
หรือถ้าเป็นช่วงระหว่างกลางวัน
ครับ
เมื่อเขาเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เขาใช้กันแดดตามซึ่งกันแดดเนี่ยเนื้อมันก็จะมีทั้งโลชั่นแล้วก็ครีม
ครับ ครับ
เราต้องแนะนำลูกค้าว่าสภาพผิวหน้าของเขา
อ่าต้องดูแลผิวเขา
มันแห้งเนี่ย
เอ่อ วิเคราะห์สภาพผิวเขาเป็นด้วย
ใช่ใช่ว่าเราควรจะใช้น้องเขาควรจะใช้แบบไหนอย่างเช่นหน้าแห้งเนี่ยเราก็แนะนำเป็นแบบครีมแต่ถ้าคนไหนที่ผิวหน้าผสมค่อนไปทางมันเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเนื้อโลชั่นเพื่อความเบาสบายบริเวณหน้าเขาแล้วก็ไม่ก่อปัญหาของความชุ่มชื้นไม่เพียงพอ
ครับ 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 อืม
หรือมันมากจนกลายเป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะเป็นเทคนิคในการแนะนำผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ ยอดขายผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างฮะ ทำความสะอาดกับ Essence ตัวนี้
ต่อเนื่องแล้วก็ดีมากๆเพราะว่าสาวๆทุกแต่งหน้าทุกวัน
อา ครับ
ล้างทุกวัน
ครับ
นะคะแล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดทุกวันเพราะฉะนั้นเมื่อหมดแล้วเนี่ยความจำเป็นในการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องจึงมีมาเรื่อยๆแล้วก็เยอะนะเพราะว่าทีมงานเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ ครับ <laughs> นี่คือเสน่ห์ของการขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแล้วก็การเตรียมผิวนะครับ ยังไงก็ตามผลิตภัณฑ์สามารถที่จะถ้าชอบเขาก็จะติดใจประทับใจแล้วก็ซื้อใช้ไปตลอดนะครับ
ใช่
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ